ครับ เรามาดูนะครับ นี่คือการทำเครื่องสักที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ที่การก็ง่ายๆครับ มีปากกา วงเวียน เข็มได้
แต่ที่ขาดไม่ได้ครับคือสมอง
มอเตอร์ ส่วนสายไฟนี่เราก็พ่วงกับเครื่องชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ ตัดต่อ ตรงตูด
เน้นๆเลยตอนถ่ายแต่ที่ขาดไม่ได้
เรามาฟังเสียงกันดูนะครับ นี่ครับ ของเรา นี่ก็ทำมาหลายเครื่องแล้วเหมือนกันนะครับ พยายามหาวิธีการที่ทำให้มัน เงียบที่สุดนะครับ เวลาสักจะได้ไม่รำคาญ ครับผม ลองดูนะครับ นี่ครับ ส่วนปลายมันเราก็ หาดูสิ่งที่เรา คิดว่ามันน่าจะโอเคครับ นี่ครับ ส่วนวงเวียนนี่เราก็ใช้ปรับช่วงจังหวะเข็มขึ้นลงนะครับนี่ครับ แล้วก็มีอีกเครื่องหนึ่งให้ดูเหมือนกันครับ นี่คือแบบที่ง่ายกว่าครับ ก็เงียบพอๆกันครับ นี่คือประหยัดเวลาในการทำหน่อยครับ
ปิดให้
นะครับ ลองเปิดดิครับ นี่ครับ จังหวะเข็ม
ดูนี่ดูนี่ยาวไหม
นะครับ เราก็ใช้ไส้ปากกาต่อเป็นจังหวะช่วงแรกแล้วก็เข็มหมุนปากนะครับ เพื่อความนิ่ง ครับผม ขอบคุณครับ
อืม